แป้งปลอดโปรตีนคืออะไรนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตควรทานหรือไม่นะคะ วันนี้ก็มีคำตอบมาฝากค่ะสำหรับแป้งปลอดโปรตีนนะคะ คือตัวช่วยเพิ่มพลังงานให้กับผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตนั้นจะต้องจำกัดทั้งในเรื่องของปริมาณอาหารและชนิดของอาหารนะคะ จะทำให้ได้พลังงานที่น้อยเกินกว่าที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราได้พลังงานที่น้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ไตของเรานั้นทำงานหนักและค่าครีเอตินินสูงมากขึ้นนะคะ และก็ยังส่งผลทำให้ผู้ป่วยโรคไตนั้นน้ำหนักลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเราได้พลังงานที่น้อยกว่าที่ร่างกายเราต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาเราทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะทานอาหารมื้อหลักเช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วไม่อิ่มนะคะ หรือว่า คำนวณแล้วพลังงานนั้นยังได้น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ เราจะต้องทานแป้งปลอดโปรตีนค่ะ เพิ่มเข้าไปนะคะ แป้งปลอดโปรตีนมีอะไรบ้าง มีวุ้นเส้นค่ะ สาคูค่ะ และก็เส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ เราสามารถใช้ สาม สิ่งนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มแป้งมัน แป้งข้าวโพดแบบนี้นะคะ ที่สุกแล้วมีสีใสๆนะคะ อันนี้คือกลุ่มแป้งปลอดโปรตีนค่ะ เราสามารถนำมาประกอบอาหารหรือใส่รวมไปในเมนูอาหารต่างๆ ให้กับผู้ป่วยโรคไตได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าปริมาณแป้งปลอดโปรตีนแต่ละท่านเนี่ยที่ควรได้รับต่อวันเพื่อที่จะให้ได้พลังงานที่เพียงพอก็แตกต่างกันออกไปนะคะ อ้อมมีฝากไว้ในตารางเล่มนี้นะคะ คู่มือเล่มนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากสมาคมโรคไตนะคะ เขาคำนวณไว้ให้เลยค่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยในน้ำหนักแต่ละช่วงอายุสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เนี่ยควรทานแป้งปลอดโปรตีนวันละเท่าไหร่นะคะ เขาบอกไว้ในตารางนี้นะคะ เราก็ไปจัดเมนูอาหารทานให้เหมาะกับระยะไตของเรา เราจะได้พลังงานที่เพียงพอนะคะ ย้ำนะคะ แป้งปลอดโปรตีนนั่นคือมาจากวุ้นเส้นสาคูเส้นเซี่ยงไฮ้หรือว่าแป้งที่สุกแล้วมีสีใสนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่เคยทานนะคะ และได้พลังงานที่น้อย ค่าครีเอตินินสูง เพราะว่าพลังงานน้อยเกินไปต่อวันนะคะ หรือว่าน้ำหนักลดมากๆนะคะ ลองทานแป้งปลอดโปรตีนเพิ่มนะคะ หรือท่านใดที่อยากได้แผ่นพับตัวนี้นะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ แอดออฟสารินีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งแผ่นพับตัวนี้ให้นะคะ เป็นแผ่นพับแบบรูปภาพนะคะ ส่งไปให้แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดดูได้ จัดเมนูอาหาร จัดสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมกับระยะไตของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่รับชมทางแฟนเพจ Facebook ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Ocean Elements. Ocean Elements.